โอเค วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เฮ้ยมึงเอ้ยคุณไอ้นี่ก่อน <laughs> คาดเข็มขัดก่อน
โอเค
คาดเข็มขัดก่อนคาดเข็มขัดก่อน
อ่
โอเค หันหน้ามา <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบอลจตุรทิศกัน เขาเรียกทิศหรือทิศวะ
จตุรทิศจตุรทิศ
จตุรทิศกันนะครับ แต่ของราชบุรีนะ ไม่ใช่เป็นของกรุงเทพ ตอนนี้เราจะไปดู เลิกงามยามดีจะไปฝนก็ตกแล้วครับ
<laughs> น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์ ดูการใส่เสื้อก็รู้ว่าเราเชียร์ทีมอะไร
อืม
โพธานะครับ
โพธาวัฒนาเสนีครับผม
ใช่ใช่ใช่วันนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางไปหนึ่งคนนะครับ ก็คือเพื่อนเป้นะฮะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สนามฟุตบอลไปดูระหว่าง โพธาเจอกับอะไรวะ โพธาเจอกับ เบญจมาราชูทิศ
โอ้ตัวท็อปราชบุรีเลยครับผม
คู่แรก คู่ต่อมาก็จะเจอ สารสิทธิ์เจอกับดรุณาซึ่งเราคงอยู่ไม่ได้อยู่ดูเพราะว่าต้องไปซื้อของตลาด ใช่ไหม เดี๋ยวมีฝากร้านเพื่อนด้วย ไส้กรอกอีสานบ้านเป้
นี่ จูเซปเป้จูเซปเป้ไส้กรอกอีสาน
อยู่ซิเป้
ชื่ออินเตอร์มาก
โอเคโอเคนี่ไม่ได้เจอเพื่อนกันมานานมากนะครับ นานๆทีจะได้เจอกันทีก็ นี่แหละเดี๋ยวไปดูบอลกันโอเคเดี๋ยวไปเจอที่สนามบอลกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้อคูปองชิงโชคกัน เจมึงเอาไหน
เอามาเลยหนึ่งอันอะไรก็ได้หยิบมาเลยครับ
อันนี้
ใบละ20ครับ 3 ใบ50
ได้ มา
7 ใบ 100เลยพี่
3 ใบ 50มา
ได้เลยครับ
โอเค
จำหน่ายคูปองชิงโชค มีเสื้อจำหน่ายด้วยนะครับ
ก็จะมีโทรทัศน์นะครับทีวี32 นิ้วนะครับ แล้วก็เสื้อจตุรมิตรนะครับ20
อ๋อ
รางวัล
นี่โอน มาเป็น ต้นไหน
มาเจอสาวๆสวยๆได้นะครับ
ปองเมื่อกี้
อ่า
อันนี้คุมปอง โน่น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 นี่เราอยู่โพธาไม่อยู่เชียวเบนนี้เราจะโดนกระทืบไหมเนี่ย
<laughs>
คุณ
ไปเราไปซุ้มโพธาไหม
ป่ะ
<laughs> อ่า
ทัศนคติคู่นี้
ไหนอะ
ใครนำอยู่เนี่ยคู่นี้
ไหน เอาแล้วอุโสหรือคู่ต่อไป
คู่ต่อไปดีกว่าอาจารย์ว่า
คู่ต่อไปแล้วเราก็เลือดโพธานี่
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ใช่โพธาต่อไหมหรือเป็นต่อ
เป็นพึ่งไงดิ
ครับแล้วเพื่อนผมอ่ะโกวิทไปไหนอ่ะ มาแม่วันเนี้ย
ไอ้นี่มันสาบสูญแล้วโดนเมียคุมกำเนิดอยู่
อ๋อวันนี้อาจารย์มาเชียร์โพธาใช่ไหมครับ
กูฝ่ายจัดได้ดิ
อ๋อไปจัดเชียร์อะไรไม่ได้
เชียร์อะไรไม่ได้เนี่ยมีแต่แจกเดียว
<laughs> อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอาจารย์
ของ gift set ให้ท่านผู้บริหารเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่จากผลิตภัณฑ์โกหมึกเนี่ย
อ๋อ
ออกหน่อยดิออกหน่อยดิ
อันนี้ครับผลิตภัณฑ์จากโกหมึกนะครับ อันนี้เขาจะเป็น gift set
โกหมึกคืออะไรบางคนไม่รู้
โกหมึกคืออะไรพี่
โกหมึกคือปลาหมึกครับปลาหมึกอบกรอบครับปลาหมึกอบกรอบครับมีขายในเซเว่นท็อปบิ๊กซีครับมีหมดเลยครับ
พี่โชว์ผลิตภัณฑ์พี่หน่อย
อ๋อสุดยอดสุดยอด
ไหนไหนอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ครับ ลองชิมเลยก็ได้ครับ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นถั่วครับถั่วนัว
ไอ้นี่ เป็นของบีจีนะเว้ย
มีหลากหลาย
เหรอ
โอ้สุดยอด
อันนี้ก็ได้ครับ
โอ้
สุดยอด
นี่ของพี่จี ชิมถั่วเปิดได้เลยใช่ไหมพี่
เปิดลองชิมกูให้ชิมนะ
เจ็ดไปกัน
เดี๋ยวกูเปิดให้
อืม
นี่สองอย่างเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเราชิมก่อนชิมตัวนี้ก่อน โอ้อร่อยครับอร่อยมากสุดยอด
มึงเปิด
ไอ้แก้มเหล้าสุดยอด
อืม
อันนี้
อย่างจับ เปิดง่ายด้วย
พี่ อนุญาตใช่ไหม
เปิดแล้วล่ะ
โอเค <laughs> พี่บอก มึงอยากจะกินแล้ว
<laughs>
อันนี้จะเป็นถั่วเม็ดอัลมอนด์
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ให้เลยให้เลย
เม็ดใหญ่เลยนะครับเนี่ย
นี่ก็ของพี่เขา อันนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด น่ากินมากครับผม
ครับโอเค
ผลิตภัณฑ์จากโกหมึกนะครับ
อันนี้ลองชิมดิ อ๋ออันนี้เป็นถั่ว อ่านดูอ่ะอันนี้เป็นถั่ว
บอลเราไม่สนใจเรากินกันก่อนตอนนี้
<laughs> ไม่ได้สนใจแล้วโอเคครับขอบคุณนะครับพี่
<laughs> โอเค
ได้เลยครับแล้วก็มีมาแจกแฟนๆทั้งหมดเลยครับ
ตอนพี่
โอ้มีแจกมาแจกแฟนๆบอลวันนี้ด้วยนะครับผม
แฟนคลับแฟนบอลใช่
สุดยอดสุดยอดครับ
เป็นอาหารทีมก่อน
ครับ
search ใน Shopee นะครับโกหมึกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมจัดเลยอร่อยด้วย
อันนี้ก็
นี่ สุดยอดครับ
โอเคครับพี่อร่อยครับเมื่อกี้ชิมแล้ว ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเดี๋ยวจะเดินไปที่ซุ้มของโพธานะครับว่าโพธาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มันลุยฝนเลยนะ
<laughs> ฝนน้ำมนต์น้ำมนต์พรำ เมืองคนสวยโพธารามครับผม
นี่เขามีให้ชิมด้วย
มีของกินเต็มเลย
มีบูธให้ชิมด้วย
มีบูธไวๆให้ชิมด้วยนะครับ
ชิมไหมชิมไหม อันนี้จะเป็นบูธไวๆนะครับให้ชิม
อ๋อรสหอยลายผัดชา โอเค บอกเลยใครไม่มาพลาดนะครับวันนี้รีบเลยนะครับ น้องครับเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ครับวันนี้น้องมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากโพราม
โพรามนี้นะครับโอเควันนี้มาเชียร์ทีมอะไรครับผม
โพธา
โพธานะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบรุ่นน้องเรานะครับผม วันนี้เชียร์โพธาเป็นพิเศษเลยครับ
ใช่
สกอร์เท่าไหร่ดีครับวันนี้
อ่ะสักลูกก็ยังดี
1-0พอ 1-0แล้วเป็นการให้เกียรติทีมอื่น <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ
ถามสารสิทธิ์นี้วันนี้สารสิทธิ์กับ อะไรนะดรุณาสารสิทธิ์ยิงกี่ลูก แล้วสารสิทธิ์วันนี้กับดรุณายิงกี่ลูก
2-1 3-1นะโอ้โหหวานหวาน โอเคครับผม
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมง
3 โมงครับ
3 โมง คาดว่าจะสกอร์เท่าไหร่ ทายเล่นๆกันดีกว่า
2-1
2-1นี่วัดกันที่3เลยใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าย้ำแค้นเบนป่ะ ย้ำแค้นเบนใช่ไหมนัดที่แล้วเห็นดุเดือดกันมากเลย เสมอนะเบนโดนใบแดงด้วยเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นบรรยากาศของสารสิทธิ์
เกาะติดขอบสนาม
นี่เสื้อวางงี้เลย <laughs> ชิดไม่ชิดอ่ะ ดูสารสิทธิ์เขามากันเต็ม โพธา <laughs> โพธา
จะบอกว่าสนามเนี่ยสุดยอดมากนะครับเพราะว่า
ฮะ
เกิดมานี่เจอแล้วฟุตบอลโพธารามครับนี่สุดยอดมาก
ใช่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 มันเป็นตำนานป่ะ
เป็นเหมือนแบบตำนานแบบเหมือนเด็ก เด็กปั้นอะ เด็กๆสมัยก่อนแบบโอ้โหเกิดมาเจอสนามนี้แบบ สุดยอดอะเขาเรียกอะไรนะยังไง สนามที่ว่าไว้ฝึกเด็กๆอะ
ใช่ใช่ คุณเคยบินเซฟประตูมาแล้วนี่ฮะ
รู้จักไอ้บอลไหมบอลโพธาลุงโลดอะเนี่ยมันเคยเล่นสนามนี้มาก่อนสุดยอด
คุณก็เคยเซฟมาแล้ว
เออ กูประตูว่าว
<laughs>
แต่ เพื่อนผมบอลโพธาลุงโลดนี่ เกิดจากสนามนี้เลยครับผม
คุณชุยโชเขารู้จักคุณเปล่า
ไม่รู้
อีกคนนึงใครอีกโกวิทรู้จักป่ะ
ใคร โควิดไหนวะ
โกวิทกองแก้ว
ล่ะไม่รู้จักว่ะ
เอาเหรออ้าว
เอาดิไอบอลมัน
มันดังว่ะ
เรียน มันเรียนกับกูมาตอนอยู่วัดอะไรวะไอโรงเรียนสมศักดิ์วิทยา
อ๋อจบสมศักดิ์ไม่ใช่วัดไซเหรอ
จบสมศักดิ์มาเรียนสมศักดิ์ก่อนแล้วก็ไปเรียนวัดไส
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
วันนี้เรามา ดูแต่ละซุ้มกันนะครับโอ้โหกองเชียร์เพียบเลยนะครับ นี่น้องๆนะครับ นี่ อันนี้ซุ้มจากที่ไหนครับเนี่ย มาเชียร์ทีมอะไรกันครับ
โพธาค่ะ
โพธานะครับโอเค วันนี้สกอร์เท่าไหร่ดีครับน้อง เท่าไหร่นะพี่ 3-1 เลยอ่ะโอ้โห เราก็ต้องเชียร์โพธาอยู่แล้วครับเราสิทธิ์โพธากันนะครับเนี่ย กำลังใจเยอะมากครับวันนี้ โพธาแชมป์ไหม วันนี้โพธาชนะกี่ลูกดีครับ
3-1ครับ
ไม่ถามว่าแพ้เปล่าถามชนะเปล่า
3-1 3-1
3-1นะโอเคหวานหวานวันนี้
3นะครับระหว่าง โพธากับเบญจมราชูทิศ
โยนเลยโยนเลย เปล่าเปล่า
เฮ้ย กรรมการเฮ้ย
ถูกต้องครับ ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เป็นไงเมื่อกี้
เล่นบอลก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างครับถ้าไม่ให้โดนตัวเลยก็นอนอยู่บ้านเฉย
เฮ้ยเมื่อกี้ทีมเราโดน
อ๋อเหรอ
โพธาโดน
เขาแกล้งกันเขาหยอกกันเฉย ตรงนี้ช่วงพักครึ่ง
ช่วงพักครึ่งของ โพรามกับ เบนนี่เริ่มลงสนามแล้ว
สองสาวๆบ้าง
ไป อ่ะ ส่งน้องๆมาเชียร์ ทีมอะไรครับ
เชียร์สองทีมค่ะ
<laughs> หลายใจนะเนี่ย <laughs> โอเค
สองทีมก็มีแต่หล่อๆไง
ตรงนู้นก็จะเบน ตรงนู้นก็จะมี
ดู
ดรุณา
อ๋อ
ครับ
เข้าห้องหลังเข้าห้องหลัง สายเหลืองจริงเลยพวกนี้
โพธาความสามารถเฉพาะตัวดีกว่านะ โบกมือให้กล้องหน่อยครับอันนี้บรรยากาศโพธา คาดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
5-1ค่ะ
5-1เลยใช่ไหม
ตอนนี้ 2-1 แล้ว
2-1 แล้ว 2-1 แล้วโอเค
โกเราดีครับ
โกเราดีใช่ไหม
โกเราใช้เหล็กอย่างดี
แต่มาดูนี่มันก็ไอ้นี่นะ
แนบชิดตอบขอบติดขอบสนาม
นี่สนามอยู่นี่ <laughs> เราอยู่นี่
ต้องนั่งครับเพราะว่าเดี๋ยวบังน้องๆ
ใช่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  งี้เรายืนกันเขามองไม่เห็น เชียร์ทีมอะไรครับพี่เจต
เชียร์ทุกทีมครับขอให้เล่นให้สนุก
เอ้าไม่เชียร์เบนเหรออันนี้
เบนดูแล้วยิงได้ลูกหนึ่งพอใจแล้ว
โอเคโอเค
ลูกแรกจะลูกแรกของคุณนะ
เมื่อกี้เราก็
สนุกสนานครับวันนี้มาเชียร์น้องๆดีครับวันนี้สนุกสนานพาน้องๆมาดูน้องๆเตะบอลห่างไกลยาเสพติดกันครับ
โพธาเมื่อกี้โพธากับเบนเมื่อกี้เสมอกัน 2-2
โอเคก็ส่งกำลังมา
ทรงกำลังมา แต่ว่าดูค่อนข้างที่หนักในเกมอยู่เหมือนกันนะ
การเล่นบอลสนุกสนาน น้องๆเขาก็เต็มที่กันแล้วดูแล้ว
กองเชียร์เราด้วย
กองเชียร์
ใช่ไหมกองเชียร์เรา <laughs> แต่ว่าแบบ โอเคเลยอะ
ครั้งแรกวันนี้อันนี้เป็นการจัดครั้งแรกถือว่าโอเคเลยครับ
สนามโพธานี่มันเอ้ยสนามโพรามนี่มันในนี่นะเว้ยมันตำนานนะสนามหน้าอำเภออะ
ใช่
มีตั้งแต่เราเล็กๆอะ
โอ้40-50 ปีแล้วมั้ง
ตรงนี้สมัยก่อนก็จะมีโพธารามครับ
ใช่ครับ
แต่เวลามาเตะบอลตรงเนี้ยมันข้อดีคือแม่งใกล้ชิด
ใช่ ผู้ชมติดขอบสนามเลยครับ
เมื่อก่อนเคยพุ่งแล้วใช่ไหมพุ่งหญ้านี่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe วันหลังจะไปพาไปเที่ยวไหนก็ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ลงไปในนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ก่อนไปนะครับ ฝากนะครับ เห็ดหยองนะครับอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะครับทางร้านรสธรรมชาติก็คือร้านผมเองเนี่ยครับสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับใน Line แอดนะครับแอดบุญแต่งนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือทักมาก็ได้นะครับ ในราคากระปุกละ50 บาทนะครับ